สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ไทยจะมาบอกเอ่อเพิ่มเติมนะคะ กับสาเหตุหลักๆนะคะ ที่เพื่อนๆบางคนเอ่อ บ่นกันว่า ยอดซับและก็ยอดชั่วโมงลดนะคะ วันนี้ไทยจะมาบอกเพิ่มเติมนะคะว่าเพราะเหตุใดนะคะ เราจะได้ระมัดระวัง ในช่องของเรานะคะ ข้อหนึ่งนะคะ อย่าแลกซับ นะคะ พี่ยูไม่สนับสนุนนะคะ เรื่องนี้ไทยเคยพูดหลายครั้งนะคะ ตั้งแต่สมัยที่ไทยทำแรกๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไทยคนหนึ่งนะ เคยวิ่งไปนะ วิ่งวิ่งไปจนแบบว่าพี่ยูปิดไม่ให้ ไม่ให้กดซับมาค่ะ คิดดูกันแล้วกันว่าขนาดไหนนะคะ คือเป็นการ โอเวอร์ค่ะ แล้วก็ มันเกินจำนวนกับที่ เอ่อเพื่อนมา ติดตามเรานะคะ เอ่อ เสร็จแล้วไทยก็เลยเริ่มเรียนรู้นะคะว่าการที่เราไปทำอย่างนั้นนะคะ มันไม่ถูกต้องนะคะ มันจะมีการ ตัดเธอตัดฉัน ตัดหน้าตัดหลังนะคะเพื่อนๆ แล้วยอดของเพื่อนๆนะคะ ก็จะตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงอยู่แบบนั้นแหละ ก็คือไม่ไปไหนอะค่ะนะคะ ให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ข้อสองนะคะ คลิปที่มีบุคคลคนเดียวนะคะ วนอยู่อย่างนั้นนะคะ หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่า คนที่เขาไม่ใช่ เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อนเราอะค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่ เอ่อ เอฟ ซี หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ไทยจะบอกว่า นอกจากพี่ยูจะเช็ครู้แล้วนะคะ เอ่อ ชั่วโมงของเพื่อนๆนะคะ ก็จะไม่ขึ้นนะคะ เมื่อครบปีนะคะ พี่ยูนะคะ จะมีการเช็คนะคะ พอเขาเช็คเจอนะคะ ก็จะมีการลดลงตามระเบียบ นั่นคือ นั่นคือ เอ่อ คลิปที่มีบุคคลคนเดียว ชมวนอยู่อย่างนั้นนะคะ นะคะ เพื่อนๆ ข้อสามนะคะ เอ่อ เพื่อนๆบางคนนะคะ บอกว่า เมื่อก่อนนะ คลิปก็ขึ้นนะ เออชั่วโมง หรือว่าซับก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่พอมาจากครบปี ยอดทุกอย่างลดลงอย่างใจหาย ไทยจะบอกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ปกติแล้วเนาะ คนเรานะ เวลาเรา เวลาเราทำคลิปนะคะ เอ่อ การยอดลดลงหรือว่าชั่วโมงลดลง ซับลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องปกติค่ะเพื่อนๆ มันก็จะมีบ้างแหละ เราสังเกตได้จาก เอ่อ วันต่อวันนะคะเพื่อนๆ ของจริงของแท้เพื่อนที่เข้ามาค่ะ ส่งกำลังใจ ส่งใจจ้า อะไรประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนๆ เราเช็คดูได้ค่ะ อันไหนของจริงของแท้นะคะ แล้วเราก็ไปเปรียบเทียบกับที่พี่ยูประเมินให้เรานะคะว่ายอดที่แท้จริงอ่ะ มันเกินไปไหม หรือว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไทยจะบอกว่า เวลาเราทำ YouTube นะคะ พอใกล้จะครบหนึ่งปีนะคะ พี่ยูก็จะมีการคำนวณต้นทางและปลายทางให้เรานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเอ่อเราก็จะได้รู้ว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่าน หรือว่าพี่ยูก็จะประเมินให้เราว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ก็คือรวบรวมข้อมูลของเรานะคะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยทำผิดพลาดนะคะ วินาทีสุดท้ายนี่แหละค่ะ ที่พี่ยูจะชี้ชะตาของเรานะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็เพิ่งมาเห็น แล้วเราก็ไม่รู้สาเหตุนะคะ นั่นคือ เอ่อ ความหมายที่ว่าทำไม ทำไมครบปีแล้วแต่ยอดฉันหายเยอะอย่างน่าใจหาย ก็คือเนี่ยค่ะเพื่อนๆ มันเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าพอใกล้ปี พี่ยูจะเช็คต้นทางปลายทางให้เราเลยนะคะ แล้วจะรวบรวมระบบจะรวบรวมข้อมูลนะคะ เพราะว่ามันใกล้ถึงความสำเร็จของเราแล้วไงคะ เนาะเพื่อนๆเนาะ ข้อสี่นะคะเพื่อนๆ เอ่อ คุณภาพของคลิปนะคะ คุณภาพของคลิปไทยจะบอกว่า เอ่อ การนำคลิปเดิมๆนะคะ คลิปซ้ำๆ ก๊อปจากคนอื่นมาวาง อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะเพื่อนๆ ถามว่า เอ่อ คลิปเดิมๆอะไรเนี่ย เราทำได้ไหม เราทำได้นะคะเพื่อนๆ พี่ยูก็ไม่ได้ปิดกั้นนะ พวกคลิปพวกอะไรของเรานะ เอามาทำเดิมได้ แต่ ข้อมูลต้องแตกต่างนะคะเพื่อนๆ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เอ่อ ช่องของไทยนะคะ ก็คือเราทำอาหารเนาะ แต่ก็คือมี มีบางช่วง ที่พ่อบ้านของไทยอะค่ะ ก็ไม่สบายเนาะ เข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะ ไทยก็นำ เอ่อ รูปของอาหารเนี่ยค่ะ แต่เราพูดในหัวข้ออื่น ก็คือเหมือนที่ไทยพูดเรื่องวีซ่า เรื่องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราเอามาเป็นฉากประกอบนะคะเพื่อนๆเนาะ หรือไม่ก็เป็นสวน เอ่อ สวนดอกไม้ในบ้าน แต่ไทยพูดคนละหัวข้อ อาจจะเป็น เอ่อ เรื่องวีซ่า หรือว่า เอ่อ อาหารการกินเราพูดคนละ คนละหัวข้ออย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่มีปัญหานะคะ แต่ไม่ใช่ว่า ภาพเดิมๆ แล้วข้อมูลเดิมๆ อย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ ถือว่าคุณภาพของคลิปไม่ผ่านนะคะ แล้วพี่ยูก็จะตัดนะคะ ตัดทั้งยอดแล้วก็ตัดทั้งทั้งคลิปของเราค่ะ เพราะว่าถือว่าเราไม่มีคุณภาพนั่นเองนะคะเพื่อนๆ นอกจากการประเมินของคลิปแล้วนะคะ ก็จะมีผลกับการประเมินของช่องด้วยนะคะ เวลาเราจะถึงหนึ่งปีเนาะเพื่อนๆเนาะ การประเมินหลายๆอย่างนะคะ พี่ พี่ยูนะคะก็จะมีการมองโดยรวมเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ รวมทั้งคุณภาพการทำงาน แล้วก็ความผิดพลาดการดูแลช่องการดูแลบ้านของเรานะคะ เอ่อ ว่าเราเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไทย ไทย นำหัวข้อวันนี้มาพูดให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะว่าทำไมแล้วเพื่อนๆก็จะได้ไปเช็ค ใน เอ่อ ช่องของเพื่อนๆนะคะว่า ทำไมเราข้อเราชั่วโมงเราลดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของไทยก็ลดค่ะเพื่อนๆ แต่ก็คือเรารับได้ เพราะว่าเรารู้ในแต่ละวันเรารู้ว่า คนที่มาจริงกับคนที่ เอ่อ ไม่ได้มาจริง เรารู้ เรารู้ เอ่อ เอ่อ ยอดจริงๆอะค่ะเพื่อนๆ เราก็เลยรู้ว่า ความแตกต่างเป็นยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้จุดนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองศึกษาและก็ดูแลช่องบ้านเรือนของเพื่อนๆให้ดีนะคะ ไทยก็อยากจะ นำสิ่งดีๆมานำเสนอ เพื่อนๆจะได้มีการพัฒนาแล้วก็ เอ่อ ไปด้วยกันค่ะ เดินทางดีๆด้วยกันนะคะ ข้อห้านะคะเพื่อนๆ เอ่อสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีความคิด อยากให้คลิปเราอินเตอร์ หมายความว่ายังไงคะเพื่อนๆก็คือเหมือนกับ อุ้ยเราอยากมี เอฟ ซี ต่างประเทศหรือว่าอยากมี เอฟ ซี ข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆไทยบอกเลยเนาะเดี๋ยวนี้นะคะ พี่ยูนะคะมีการสนับสนุน มาอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นการแปลภาษาอัตโนมัติในคลิปของเราให้นะคะ นอกจากจะสะดวกสบายกับช่องของเราแล้วนะคะ สิ่งเดียวนะคะที่เราต้องทำให้ดีก็คือการผลิต คลิปที่มีคุณภาพนะคะ นำเสนอกับสิ่ง ที่ดีนะคะเพื่อนๆนั่นคือสิ่งที่เอ่อพี่ยูต้องการนะคะแล้ว ยอดซับคนดูหรือว่าเอ่อ ผู้ชมที่เขาหลบมุมอยู่เนี่ยค่ะเขาก็จะมาเองค่ะไทยไทยอยากจะยกตัวอย่างนะคะ เอ่อ ช่อง พลายหมาพลายหมาหรือพลายหม่ำเนี่ยค่ะไทยไม่แน่ใจเนาะไทยจำไม่ได้นะคะ ไทยจำได้แต่น้องใบบุญค่ะก็คือเป็น เป็นช้างน้อยนะคะแต่ว่า น้องน่ารักมากๆค่ะน้องช้างน่ารักมากๆนะคะ เอ่อ ช่องนี้ก็จะเกี่ยวกับช้างนะคะแต่เพื่อนๆรู้ไหมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมีแต่ต่างชาติมาชมนะคะเพื่อนๆคือแทบจะไม่มีคนไทยเลยบางบางทีเข้าไปดูอ่ะไม่มีคนไทยชมเลยค่ะมีแต่ว่า ไทยหมายถึงคอมเมนต์น่ะเพื่อนๆคือมีแต่ต่างชาติอ่ะที่มาคอมเมนต์น่ะ ถามว่าทำไม เพราะนี่ไงคะคลิปดีคลิปน่าสนใจ คนก็มาชมเองอะค่ะเพื่อนๆไทยถึงบอกว่า บางทีอะค่ะ เราไม่ต้องไปที่จะอยากเป็นเหมือนแบบ โกอินเตอร์หรือว่าอยากมี เอฟ ซี อะไรข้างนอกแต่สิ่งสิ่งที่เราควรมองอะค่ะคือตัวเรานะคะเพื่อนๆเราต้องนำเสนอในสิ่งที่เราอยากให้เป็น แล้วผู้ชมที่เขาหลบมุมอยู่หรือว่าคนที่เขาชื่นชอบอะค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะมาชมเราเองนะคะส่วนเรื่องภาษาเรื่องอะไรเนี่ยค่ะ ไทยบอกเลยเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะต่อให้เราพูดเป็นต่อยหอยภาษาไทยขนาดไหนนะคะเพื่อนๆพี่ Google ก็จะแปลให้เราเป๊ะปังเวอร์วังอลังการ ตามคำพูดของเราเลยค่ะเพื่อนๆ คือไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะคะ สิ่งเดียวที่เราต้องทำก็คือคลิป นะคะ สิ่งที่เราจะนำเสนอนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าพี่ยูเขาก็จะมีการสนับสนุนอย่างดีให้เรานะคะ เนี่ยค่ะคือสิ่งที่ไทยอยากจะบอกเพื่อนๆ แล้วก็ อยากจะแนะนำนะคะว่า สิ่งสิ่งที่เราทำเนี่ยอะไรที่เราควรกังวลและทำไมเหตุผล ปัญหาทั้งหลายแหล่ที่เราเจอมันเกิดจากอะไรนะคะเพื่อนๆ ก็ขอให้เพื่อนๆทำ YouTube อย่างมีความสุขและก็สมดุลกับชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ